ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าควอนตัมมันเป็นเรื่องที่เล็กจิ๋วมากๆ แต่กลับมีอิทธิพลต่อทุกอย่างในจักรวาลนี้เลย คือปกติเราคิดว่าทุกอย่างมันต่อเนื่องใช่ไหมครับ แต่โลกของสิ่งเล็กๆ จิ๋วๆ อย่างพวกอนุภาคเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นเลย พลังงานหรือสสารต่างๆ มันจะไม่ได้มาแบบไหลเป็นน้ำนะครับ แต่มันจะมาเป็นก้อนๆ เป็นแพ็กเกจเล็กๆ ที่เรียกว่าควอนตัม แล้วที่แปลกกว่านั้นคือ เจ้าพวกอนุภาคเล็กๆ พวกนี้มันสามารถอยู่ในหลายๆ สภาพพร้อมกันได้ด้วย เช่น เป็นทั้งคลื่นและอนุภาคในเวลาเดียวกัน หรืออยู่ที่หลายที่พร้อมกันได้ จนกว่าเราจะไปสังเกตดูมันนั่นแหละครับ พอเรามองปุ๊บ เจ้าพวกนี้มันถึงจะเลือกสถานะใดสถานะหนึ่งเท่านั้น เหมือนมันกำลังตัดสินใจเลือกอยู่ พอเราไปแอบดูมันเลยต้องเลือก และที่โคตรพีคอีกอย่างคือ การเชื่อมโยงกันของมัน สมมุติว่ามีอนุภาคสองตัวที่ผูกติดกัน แล้วแยกกันไปคนละทิศ ถ้าเราไปเปลี่ยนสภาพตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะเปลี่ยนตามทันที ไม่ว่าจะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็ตาม แบบไม่มีการส่งสัญญาณอะไรกันเลยนะ ไร้สายจริง ๆ เรื่องพวกนี้ไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีเพ้อเจ้อนะครับ แต่มันคือรากฐานของทุกอย่างที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเลย ตั้งแต่แสงที่สว่าง เคมีในร่างกายเรา ไปจนถึงคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ ก็มีพื้นฐานมาจากหลักการนี้ เจ๋งจริง ๆ ครับ และนี่คือดินแดนแห่งชีวิต อยากให้นำเรื่องอะไรมาเล่า คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ